เบบี้กินหนมเบบี้ เบบี้
วันนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มพาพี่อันนากับพี่เอลซ่า กล่อมพี่เอลซ่ากับพี่อันนานอนเปหนูแย้มไกวเปให้พี่อะไรของหนูแย้มเป็นพี่อะไรคะ
พี่เอลซ่า
เอ๊ กล่อมด้วยสิ
เอ มันจบก็ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใน นอนปี
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในนอนปี จบก็ไม่ได้มันอยู่ใน
เอ เอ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 
หนูยิ้ม
เอเอ
ผักแรงมาก
เดี๋ยวอันนาก็เจ็บค่ะอย่าผลักแรง
อันนาร้องไห้อยากกินนม
อันนาร้องไห้อยากกินนม
นมไหน นมไหนเนี่ย
นมอยู่ข้างในเปค่ะหนูแย้หนูยิ้ม
ให้มันอยู่ ให้นมอยู่ข้างในเป นมอยู่ข้างในเปตัวไหน
เดี๋ยวของหนูยิ้มบ้างของหนูยิ้มเป็นพี่อะไรคะหนูยิ้มของพี่อะไร ของหนูยิ้มเป็นพี่อันนา
ที่ ทิ้งไป
ค่ะ
ไหนขวดนม
นี่
อยู่ในที่นอนเป อยู่ที่นอนเปไงก็อยู่ที่นอนเป
ค่ะหนูยิ้มกล่อมพี่อันนาหน่อยเอด้วย
เอ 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 หนูยิ้มทำแบบถุง ดิน ถุงเดี๋ยวพี่อันนาตกลงไป
ใช่ค่ะ
แล้วร้องไห้บอก
อันนี้เปนี้ทำจากผ้าอ้อมนะคะแม่ปุ๋ยผูกให้ทำเป็นเปนอนให้เขาได้เล่นบทบาทสมมุตินะคะ
นอน
ค่ะนอนเป
ป่าฉันเลือกอีกแล้ว
ค่ะ
เป
โอ้หนูยิ้มป้อนอะไรคะ
ป้อนไข่อันใหญ่
โอ้ไข่ใบใหญ่ อันนาจะต้องตัวใหญ่แน่นอนเลย
อยากป้อนไข่อันนา อยากป้อนไข่อันใหญ่ ป้อนเล็กก็ได้
อันเล็กโอ้อันใหญ่อันเล็กมีเยอะแยะเลยนะ
มีเยอะแยะเลยนะ
บอกอันนาด้วยสิคะบอกอันนาด้วย
มีเยอะแยะ
มัมมัม
มันมัม
กินเยอะ
เยอะๆเยอะๆเห็นไหมอันนาตัวโต ดูอันนา
ค่ะ
กินเยอะๆนะจะได้ตัวโตนะ กินเยอะๆนะ ว่าถ่ายรูปอันนาเห็นไหมอันนาตัวใหญ่
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมเอลซ่าตัวใหญ่
เดี๋ยวแม่ดูเอลซ่าบ้าง
แล้วก็กินนะ อะไร
ป้อนไข่ป้อนน้ำเอลซ่า
เสร็จแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่สิ
อันนี้นะคะของต่างๆที่เอาไว้ใช้เลี้ยงอันนากับเอลซ่านี่
ให้ใหญ่ อันนี้อันนากับเอลซ่าไง นี่ต้องไม่ได้
นี่ค่ะ ว้าวว้าวโอ้อันนากับเอลซ่าร้องไห้แล้วไกวหน่อยไกวเป้ โอ้ นอนซานะเจ้าเอ้ย เอเอ
อันนากับกินนม
เอเอ
แม่ใส่ลิปสติกให้เอลซ่า อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคืออะไร คืออะไร ทำไมอันนี้คืออะไรคืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร ในพี่เอลซ่าอันนี้คืออะไร นี่อันนาอยู่ หูตาโต อันนี้คืออะไรคืออุบตูอุบะ นานานาหูตาโต อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะบ๊ายบาย